สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้มาพบกับอ๋อยนะ ร้านแว่นตาด็อกเตอร์อายตลาดเก้าแสนค่ะ ในปัญหาของคนที่ใส่แว่นนะคะ ปัญหามีอยู่ก็คือแว่นหลวม แว่นหัก แว่นเสียทรง โอเคนะคะ พวกเนี้ยปัญหาพวกเนี้ยมักจะเกิดขึ้นบ่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับผู้ที่ใส่แว่นตาทำไงดีนะทำไงดี ไม่ยากเลยนะคะ การที่ว่าแว่นเราเสียทรงบ่อยๆ เพราะว่าเราอาจจะเผลอถอดแว่นมือเดียวนะ การที่แว่นเราหักบ่อยๆ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราถอดแว่นมือเดียวอยู่เรื่อยๆนะคะทำให้เกิดการกางนะคะ ขากางไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนที่สุดเขาก็ไม่ไหวเขาก็หักนะคะ เราก็เพียงแค่ถอดแว่นสองมือนะ กับอีกเคสหนึ่งแว่นหักบ่อยมากนะคะ ก็อาจจะเกิดจากการเผลอนอนทับนั่งทับนะคะ ตรงนี้ก็แก้ปัญหาได้ง่ายๆเช่นกัน เมื่อไม่ได้ใช้แว่นไม่ได้สวมใส่แว่น ก็ให้เก็บเข้ากล่อง แล้วก็วางไว้ที่สูงๆ อย่าวางบริเวณเก้าอี้นะคะ เดี๋ยวคนที่เขามองไม่เห็นเขาก็จะมานั่งทับแว่นของเรานะคะ ทีนี้ถ้าพบว่าหักแล้วทำยังไงนะคะ ค่ะสำหรับแว่นที่หักไปแล้วนะคะ ถ้ายังไงก็ถือเลนส์คู่เดิมนะคะ แว่นตัวเก่าที่หักนะคะ เข้าไปในร้านแว่นนะคะ ทางร้านก็จะช่วยดูแลในเรื่องของการหารูปแบบรูปทรงที่จะสามารถรองรับเลนส์คู่เก่าเราได้ จะได้นำไปใช้งานได้ต่อนะคะ ยังไงก็มีข้อสอบถามหรือว่าต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการล้างทำความสะอาดปรับแต่งทรงนะคะ ก็ทางร้านก็ยินดีนะคะ ให้บริการทุกๆวันเลยค่ะ ตั้งแต่ 2 โมงเช้าถึง 1 ทุ่ม พบกับอ๋อยที่ร้านแว่นดร.อายตลาดเก้าแสนได้ทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ